Wakako Zake ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio
いつも通りの寄り道、家に帰るその前に、誇り幸せの味、かけがえないひととき、ご褒美の帰り道。
เอาซะดึกเลย อุตส่าห์แต่งตัวมาซะดิบดีก็อยากจะหาอะไรดื่มก่อนกลับอยู่หรอกนะ แต่แถวนี้เนี่ย คึกคักจังเลยนะ
เออ
เทปันยากิเหรอ
<laughs> ยินดีต้อนรับครับ
เข้าไปดีกว่า ครั้งนี้ก็ต้องเบียร์
ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย <laughs> อุมิคุเระซังได้แล้วครับ
<laughs> อุมิคุเระซัง เจ้านี่ที่กลายเป็นของประจำถิ่นของฮิโรชิมา ขออุมิคุเระซังด้วยค่ะ
ฮะ อ๋อครับ
แต่ว่ามันจะทำยังไงอะ เนยเหรอ สลัดน้ำเต็มไปหมดเลย โอ้ โหหอยเม่น อะไรกันอะไรกัน ดูน่าอร่อยสุดๆไปเลยไม่ใช่หรือไงอะ
ได้แล้วครับ ขอโทษที่ให้คอยนะครับ
นี่นะเหรออุมิคุเระซัง
ใช่แล้วครับ
ก่อนอื่นก็กินเฉยๆ ความขมของสลัดน้ำหายไปหมดเลย แล้วก็กลิ่นหอยเม่นไม่คาวเลย มันเป็นการผสมผสานของชิ้นส่วนที่หายาก แต่ความอร่อยที่แท้จริงคือทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันอย่างลงตัว ครั้งแรกเลยที่ได้กินของอร่อยขนาดนี้ ดูเหมือนจะใช้หอยเม่นไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็สร้างเมนูที่เลิศได้ขนาดนี้
อุมิคุเระซังอร่อยมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> นั่นสินะ อ๋อ จะว่าไปราคามัน คงจะกินบ่อยๆไม่ได้อะนะ ครั้งหน้าเราบอกทุกคนด้วยจะดีกว่า